คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้าน Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเกมออนไลน์ได้มากมายสุดคุ้ม เติมปุ๊บเข้าเกมปั๊บแถมพร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เติมมากมายเลยครับ และก็แน่นอนครับ มี TFT จาก League of Legends นะครับ ให้เติมด้วยทาง TFT Mobile ก็สามารถเติมผ่าน League of Legends พี ซี ได้สบายเลยครับ การันตีความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์รออะไรอยู่ล่ะครับ เข้าไปเติมเลยครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับและนี่ครับผมมี comp กล้ามเนื้อมานำเสนอนะครับผมไปกันมาช่วงกลางเกมกันเลยนะครับทุกครับผมกำลังจะทำใน TFT สิบเอ็ด อันนี้นะครับ ก็คือจะเล่นเป็น bruiser มากมายกล้ามเนื้อนะครับ แต่มีตัวหนึ่งฮะก็คือ Tahm Kench ครับ มันบอกว่าตอนมันใช้ skill ครับ มันจะให้โล่ตัวเองตามเลือด และจะสร้างความเสียหายเวทฮะแต่ว่าถ้าเลือด Tahm Kench มันเยอะกว่าตัวละครที่มันจะกัด มันจะเขมือบตัวละครนั้นเป็นเลยครับผม ถ้าใครจำได้มันจะมี meta เก่าใน TFT Set เจ็ด ที่เป็นนูนูที่แบบเขมือบคนนะฮะ เรามาดูด้วยครับว่าอ่า Tahm Kench จะเขมือบคนได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้ครับจะเป็น TFT สิบเอ็ด ที่ Riot ได้เชิญผมให้มาเล่นนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นช่วงอัลฟาอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในตอนเกมออกมาก็ได้นะครับ และนี่ครับผมใส่เป็นกระทาฟ้านะครับ มันจะได้มือเขมือบแรงขึ้นเรื่อยๆฮะเอามาดูเลยไหมแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีดูดเลือดนะฮะ Tahm Kench จะได้ฮิวเยอะๆไปด้วยแหละ เรามี Diamond Hand นะครับดูกูกูกูโดนกูโดนเนื้อเลือด กินไหมกินไหมงำไม่กินมันได้กินนะครับผม ตายไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเก่งขึ้นผมสัญญา อันนี้มันแค่หนึ่งดาวอยู่ เดี๋ยวเราจะนะครับ Tahm Kench สามดาวแล้วมันน่าจะเขมือบหมดบอร์ดไปเลยทีเดียว นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมี Tahm Kench อีกตัวเนาะ แล้วเดี๋ยวกองหลังผมจะให้เป็นลิเลียแล้วกันเนาะ มันจะเป็น bruiser หกนะฮะของที่ผมกำลังคิดนะฮะ มันจะเป็น bruiser หกมันจะเป็นอ่าอันนี้เป็นหกนะฮะ mythic สามนะครับ mythic ก็คือเผ่าของ Tahm Kench ด้วยแหละครับ ก็คือตัวละคร mythic จะรับโบนัสเลือดพลังเวทแล้วก็ตีเร็ว ถ้าสู้กับคนครบ สี่ รอบปั๊บนะครับ stat เมื่อกี้จะบวกเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยทีเดียวถือเป็น comp ที่น่าเล่นมากฮะ ผมว่าผมอยากลองมากๆเลยว่ามันจะออกเป็นไงนะ comp bruiser ครับกลับมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ครับผมเอาอาเซียเอามาเล่นก่อน เราก็จะเป็น mythic อ่ะ mythic bruiser ครับ ถ้าใครย้อนกลับไปได้ครับใน TFT Set เจ็ด มันก็เป็นนูนูนะครับที่แบบมันจะ feel เดียวกัน จะเป็นตัวละครที่แบบเออกูเป็นแท้งนะ แต่กูจะกลายเป็นเวท แต่ถ้ากูเลือดเยอะกว่ากูจะเขมือบมึง และถ้าแบบมันเลือดเยอะมากๆ มันจะเขมือบคนไปเลยฮะ อันนี้หนึ่งดาวนะนี่หนึ่งดาวเดี๋ยวรอแบบรอสามดาว stat แล้วจะดูดิดูดิมาเขมือบคนไปเลยเว้ยมาเขมือบไปเลยคือถ้าแต่ mana มัน mana เท่าไหร่ mana มาหนึ่งร้อยอะคุณ mana เพราะว่ามันมันจะสมดุลตรง mana นี่แหละแล้วเขมือบเห็นเห็นไหมครับมันเขมือบแล้วมันได้โล่ด้วยอะตอนที่มันกินอะตอนที่มันใช้ skill เลยฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถทำ comp นี้ได้ work ขนาดไหน เราจะทำการสโลโลที่สโลโลเจ็ดก็คือการหา Tahm Kench ฮะให้เป็น สาม ดาว ในรอบปูนี่แหละครับ และอันนี้คือเป็น Crab Left ด้วยนะฮะ ถ้าผมลงคลิปก่อนหน้านี้ผมจะแปดศูนย์ไปแล้วนะครับ ในการสู้กับปู แต่งั้นถ้าเราเราเราจะ literally กินปูเลย ปกติเราชนะปูแต่ผมเรียกว่ากินปู รอบนี้ผมจะให้ Tahm Kench กินปูปลาดุกที่เหมือนมังกรจะกินปูที่เหมือนปูไปเลยนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเราจะสามารถกินปูได้หรือเปล่า ไหนดูซิเราจะมี Tahm Kench ไหมเราจะมี Tahm Kench ไหมเราจะมีเราจะมี Tahm Kench ไหม
Destiny halts for no one.
เอาจริงว่าหมอกก็ไม่เร็วนะคือผมว่าเดี๋ยวนะอันนี้ให้เลือดคือปกติผมอันนี้คือของแบบนูนูเก่าเลยนะของแบบคือนูนูเก่าเลยคุณแบบนูนูนักรบมังกรใน TFT เซตเก่าๆเลยครับผมอ่ะ Tahm Kench สองแล้วอันนี้ Diamond Hand ให้เลือดสี่ร้อยอันนี้ให้เลือดหกอ่าอันนี้ให้เลือดหกร้อยใช่ไหม ประเด็นคือผมว่า Diamond Hand มันให้พลังเวทแต่มันจะคุ้มเปล่าวะอ่ะเราเราเปลี่ยนแล้วกันผมว่าลองใส่ของให้ครบดีกว่าอันนี้ว่าหมอกนะฮะเลือดมันจะเยอะมากๆแล้วมันเป็นมันเป็น bruiser ครับ bruiser คือ อ่าทีมเราจะได้เลือดเท่านี้เท่านี้เท่านี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าเป็น bruiser ก็จะได้เปอร์เซ็นต์เลือดเพิ่มเข้าไปอีกมันมี bruiser แปดด้วยนะฮะเอาจริง bruiser มันมีแปดแล้วผมว่ามันมันสนุกดี เราจะโลหา Tahm Kench ที่เลเวลนี้แล้วกันนี่ครับมีกาลิโออีกตัวหนึ่งเนาะกาลิโอจะเป็นแท้งหลักนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องอันนี้ออกเอาของตัวละครจากเลกไซออกเมื่อกี้ อันนี้คูโบโกะแล้วก็ลิเลียนะครับลิเลียก็จะเป็นตัวละคร backline ของเรา Tahm Kench อยู่ไหนละนี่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  Tahm Kench เลือดโคตรเยอะ Tahm Kench เลือดโคตรเยอะแล้วเราใส่กระทาฟ้าอ่ะดูดิดูดิมันจะสามารถกัดได้หมดเลยหรือเปล่า ดูซิมันจะสามารถเขมือบได้หมดเลยไหมโชกาตัวพระเอกนะครับโชกาตัวพระเอกเขมือบไปเลย โอเคอันนี้โยเนะครับคนเล็กน้อยน่ารักแล้วเรามีคาถาฟ้าเราจะกัดโคตรแรงไม่ได้กัดนะครับมันมันเขมือบไปเลย โลเลโลเลงำ พี ที เอส ดี ของ TFT เซตเก่านี่คือแบบอ่าหลอกหลอนเลยฮะโอ้ยเป็นอเมนลุ เป็นอเมนลุงนะฮะเอ่อ Get a Masterwork Upgrade อันนี้เลย Get a Masterwork Upgrade ถ้าคุณไม่รู้นะครับไอเทมชิ้นนี้นะฮะคือไอเทมเก่าใน TFT ครับไอเพชรเหลืองเนี่ยคุณสามารถเอาไปวางแบบนี้ได้ป้าบแล้วคุณจะสามารถโดนบันดาลให้ไอเทมหนึ่งชิ้นกลายเป็นไอเทมแห่งแสงได้เลยฮะคำถามคือผมอยากได้ทุกชิ้นเลย มันน่าจะแบบมี master masterwork ที่แบบทุกชิ้นเป็นสีแดงเป็นสีทองได้นะมันจะดีมากเลยเอ่อ ปั๊บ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 อันอ้าวไม่มันเลื่อยมันหมดเวลาผมรู้แต่เวลาข้างบนคือมันดีหมดเลยมันดีหมดเลยจริงอ่ะอันนี้ดูเรื่องจริงดูเรื่องหวยสุดละผมขอโทษ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องเอาไอ้นี่ลงแทนป่ะนี่ลงแทนนี่ป่ะ ค่าเรากันดูดิเดี๋ยวเราเดี๋ยวลิเลียอยู่ด้านหลังผมลืมลงลิเลียลิเลียลิเลียจะต้องแบบมีของเวทนิดนึง มีแต่เทีย โอเคบัตเตอร์แสงครับเราก็จะดูดเลือดเยอะขึ้นนะฮะเราก็จะดูดเลือดค่อนข้างเยอะแต่ผมจะได้ stat เวทต่างๆมากกว่า แต่บัตเตอร์แสงครับเราบัตเตอร์แสงขมือบครับเราเราถ้าเขาไม่มีตัดฮิวเราจะฮิวแรงไหม ถ้าเมื่อกี้ได้ว่าบอกก็จะเวอร์เข้าไปใหญ่เหมือนกัน โอเคครับ อันนี้คือคือ Tahm Kench ถ้าได้กินเนี่ยโอ้โหดูดูมันได้โล่ดิ ดูมันดิ คือพอมันมีโล่แล้วพอมันฮิวแรงมันก็จะได้มันก็จะได้โล่มันก็จะได้มันก็จะได้เลือดคืนในโล่เหมือนกันนะ รอบนี้ผมจะ Tahm Kench สามดาวให้ได้ แล้วรอบนี้เป็นรอบปูด้วยครับ มันจะรวยกว่าปกติ ผมจะ roll Tahm Kench ที่เลเวลนี้นะฮะ มันจะได้อ่าไปเดี๋ยวนะแป๊บแป๊บแป๊บผมจะ roll Tahm Kench ที่เลเวลนี้นะครับ มันจะได้เอ้ยเดี๋ยวนะผมมีผมใช้ประแจไปแล้วเหรอ แต่ผมจะได้ผมมีประแจอยู่นะ เอ่องั้นเราเอาเล็กไซออกก่อนไหมเอาเล็กไซออกก่อน แล้วก็เอาของแท้งหลักให้กับกาลิโอนะครับ กาลิโอจะเป็นแท้งหลัก แล้วก็ลิเลียลงมานะครับ มันจะเป็น mythic ละ อ่าเดี๋ยวเป็น mythic เรา เดี๋ยวเราจะไปหา เดี๋ยวเราจะไปลง mythic สามที่เลเวลแปดนะฮะ
No prison can
ผมจะเก็บเล็กไซไว้เผื่อเราได้ตาบุยเซอร์นะครับ มันจะได้เป็นบุยเซอร์แปดบุยเซอร์แปดบอกว่าทุกๆสี่วินาทีเนี่ยอ่าบุยเซอร์จะตีป้าบแรงตามเลือดไปด้วย
Spirits I feel closest to.
อันนี้เราหา Tahm Kench นะฮะ อันนี้เป็นช่วงในเซิร์ฟ beta ครับ คนอาจจะยังแบบไม่ได้ อ่าเป็นยังไงแป๊บๆอันนี้น่าจะดีกว่า คนอาจจะแบบยังไม่ได้มีมี comp ดวงใจมากนะฮะ ซึ่งก็เหมาะมากในการที่เราจะมาหาอะไรแปลกๆเล่นกันนะฮะ เดี๋ยวนะริเวนได้บอกผมมาสองดาวยัง ไม่เป็นไรผมไม่มีของไม่ดี
Silence becomes a
ดูดิ Tahm Kench เรายังยืนอยู่นี่อยู่เลยเออแล้วเขามีตัดฮิวไม่มีตัดฮิวแต่เขาแต่เขามีแต่เขามี nerf มานะโอ้ไม่ตายยอริเป็นตัวใหญ่เกิน คาถาฟ้าเอาจริงก็ไม่เร็วนะครับแต่ว่าคาถาฟ้าผมอาจจะโลภไปหน่อยหรือเปล่าโอเคเอ้ยมันนากูไม่เต็มสักทีใครวะเนี่ยโซลกาปะ มันมีคนเอามานากูไปอ่ะ เอาใหม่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  เอ่อ ถ้าเราจะทำตาบุยตาบุยเซอร์มันค้าไม่เราต้องได้จากไอ้แบบโทเทรดเลยผมรู้โทเทรดมันอยู่ป่ะนะ อ่าเดี๋ยวลิเลีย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 คาถาฟ้าลิเลียคาถาฟ้าสองอันก็ไม่เร็วหลักการเดิมนะครับตัวละครอะไรวะเดี๋ยวนะคาถาฟ้าต้องการคาถาคาถาไม่อยู่คาถาไม่อยู่ก็เป็นจอกเวทไหมจอกเวทก็ไม่เร็วเหมือนกันเทียไปแล้ว หลักการเดิมนะครับตัวละครเอ่อที่แบบใน comp tank ตัวละครด้านหลังมันจะคุ้มเวลาใส่คาถาฟ้าเพราะว่าเกมมันจะถ่วงนานมากลิเลียมันจะทำการปาลูกบอลครับปาลูกบอลสร้างความเสียหายเวทแล้วก็จะมีการปาแบบเพิ่มด้วยนะครับจึงเป็นสามลูก ส่วนต่อครับ Tahm Kench มันคนไม่น่าเล่นนะฮะผมไม่ได้โอ้โหกูได้กูได้ไซร่าสองดาวผมไม่ค่อยเห็นคนที่ Tahm Kench นะเราใส่คาถาฟ้าลิเลียชิ้นหนึ่งเนาะอ่าฮะแล้วเดี๋ยวผมอยากได้ เอ็ม อาร์ Trade จากนี่ไปเลยเดี๋ยวชิ้นท้ายก็ว่ากันว่าลิเลียจะเป็นชิ้นอะไร มันมีคนใช้ Tahm Kench ด้วยเหรอวะมีมี mythic หนึ่งคนเอ้าแล้ว Tahm Kench ดูบ้าเลยเหรอฮัลโหล Tahm Kench หนึ่ง Tahm Kench สองแต่เขาแค่หนึ่งดาวนะ Tahm Kench ตัวละครสามบาทนะครับราคาก็ราคาเท่าเดิมแต่คือจำนวนกันนะครับก็เท่าเดิมเหมือนกันนะฮะนอกจากมีอะไรเปลี่ยนแปลงตอนนี้ตัวละครสามบาทนะครับก็ยังมีสิบเจ็ดตัวเหมือนเดิมนะฮะ เอาไว้จริงแต่ก่อนถ้าเป็นสมัยนูนูอ่ะ Bloodthirst ทองมันดีมากเลยนะ แต่เหมือนกับแอนิเมชันลูลู แอนิเมชันนูนูมันจะเร็วกว่า ผมก็รู้สึกว่า Tahm Kench มันจะช้ากว่าหรือเปล่า และเหมือนกับนูนูมันจะฮิวของมันอยู่แล้วอะครับ พอมันรวมกับคือ Tahm Kench จะได้โล่ฮะ แต่ของนูนูมันจะฮิว เอาจริงผมว่าได้โล่โกงกว่าปะ แล้วแต่แล้วแต่โล่มันอยู่แป๊บเดียว แต่ว่าถ้าดูดเลือดโดนตัดเลือดก็อาจจะก็อาจจะไม่เยอะ เฮ้ยผมเห็นทำเคสสามดาวรอบรอบนี้ต้องทำเคสสองดาวจริงๆเว้ยรอบนี้ต้องทำเคส สามดาวให้ได้อะ อันนี้นะครับเป็น Encounter นะครับ พบปะตัวอะไรเอ่ย ทายผลที่ออกมาในรอบต่อไปนะครับ ถ้าทายถูกจะได้ ประเด็นคือกูต้องการถูก และถ้าจะถูกผมเจอใครบ้างเนี่ย ผมเจอที่สอง มันมีโอกาสที่เราจะถูกถูกถูกโดยการเจอคนที่อาจจะอันดับล่างๆ หรือแม้ก็พีทผิดผิด ผมจะทำให้ตัวเองถูกถูกถูกโดยการขึ้นแปดแล้วกัน มันจะมันจะเป็นตังที่จะเอามาคืนเนาะ อันนี้ครับเป็นอูเดีย เรายังขาด mythic อยู่ดิ mythic mythic ที่ผมจะลงจะเป็นเว่ย มันเว่ยมันก็นอติลุสไปเลย เว่ยมันก็นอติลุสไปเลย อันนี้ mythic ขาดหนึ่งนะฮะ เรามี Tahm Kench แล้วก็ลิเลีย มารอบนี้เราต้องชนะ รอบนี้เราต้องชนะ เอาจริงเจอคนเลือดน้อยมันยากเพราะว่าเขาหนีตายป่าวะ โอ้แล้วเขามี Tahm Kench โอ้อะไรวะทุกคนเล่น Tahm Kench หมดเลยอะ แล้ว Tahm Kench ไปเลยผมจะได้สามดาววะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวคนนี้จะตายแล้วครับเดี๋ยวคนนี้จะตุยแล้วครับผมบอกตรง มันไม่รู้ผมว่ามันอ่าไม่น่ามี augment bruiser นะที่แบบ bruiser ระเบิดเมื่อตายอะไรเงี้ยครับไม่เหมือนกับ TFT Set สิบนะแต่ถ้ามีก็ดี เอาดิเอาดิเอาดิ ขมือบกาลิโอไปเลยแล้วตีคายโอ้แล้วตีลิเลียแล้วตีลิเลียขมือบโอเคลิเลียไม่ได้ขมือบโอ้ไม่กูแพ้ได้เลย กูแพ้ได้เลยกูแพ้ได้เลยไม่นะ โอ้ยกูหิวเลยกูหิวสู้กูหิวสู้โอ้โห แม่งเลยเขาหนีตายจัดอะ แม่งขึ้นเก้าไปเลยแล้วผมเสียตังค์เลยโห เสียตังค์สองเท่าเลยอะเสียตังค์จากทีโมเมื่อกี้แล้วก็เสียตังค์จากการอัพเวล แม่งเลยไม่เป็นไรอ่ารีเวนผมจะสามดาวแล้วไม่รู้ตัวแล้วเอาจริงผมว่าอาจจะมีคอมรีเวนนะแต่ว่ารีเวนมันราคาสองบาทนะอาจจะแบบไม่ถึงกับเวอร์มาก ลงไปก่อนผมต้องการดอกเบี้ย เออเอาจริงนี่ก่อน เนี่ยเรามี bruiser เจ็ดแล้วอะเราลงเราเยอะดิเผื่อเกมจะให้เผื่อเกมจะให้หนังสือไหม ลิเลียมันน่าจะผมว่าลิเลียใส่คาถาฟ้าสามชิ้นเออลิเลียใส่ตัดฮิวได้นะ ลิเลียมันจะกินลูกบอลแล้วมันจะทะลุไปเลยแล้วบางครั้งแบบมันกิ้งไม่โดนป่าวะ อันนี้อ้อยไม่เกี่ยวตัวละครบางตัวที่แบบดูเป็นกล้ามเนื้อครับดูเป็น bruiser มัน มันไม่ใช่ bruiser เว้ยอย่างเช่นเซตโต อะไรเงี้ยฮะหรือว่าเมื่อกี้พี่อ้อยอ่ะมันดูกล้ามใหญ่มันดูแบบ มันดูเป็นตัวละคร bruiser แต่ความจริงมันไม่ใช่ อ่าลิเลียลิเลียผมไม่มีเรามีคาถาฟ้าสองอันเราเอาคาถาฟ้าสองอันให้ลิเลียแล้วกันไซร่าเอานี้ไปอ่า ที่เหลือใครอ่ะที่ถ้ารีเวนจะสามผมให้ของรีเวนแล้วกัน ของเราหมดแล้วเนาะ โอเคครับ Tahm Kench คนใช้เยอะมากๆ เราจะหาที่เลเวลแปดแล้วกัน เห็นไหมดูดิ อ้อยมันเป็น Warden อะ Warden มันเหมือนกับแบบเป็นองครักษ์องครักษ์อะไรอย่างงี้ปะ แล้วผมไม่เจอ Tahm Kench เลย มันจะฮามากถ้ากูแบบอัดคลิปตกวันแล้วกูไม่เจอ Tahm Kench มันจะฮาขนาดไหน แต่คนเล่น Mythic เยอะมากเลย ปกติ comp Tahm Kench หรือว่าเผ่า Tahm Kench คนไม่ได้เล่นเยอะขนาดนี้ แต่ผมก็คงไม่ขึ้นเก้าแล้วครับ ขึ้นเก้าเราจะเอา ขึ้นเก้าเราจะเอาอะไรไปนี่วะ ไปหา Tahm Kench เดี๋ยวผมลง Mythic ดีกว่า ผมต้องการ Tahm Kench มีนี่แหละ ดู Tahm Kench ข้าเมือบเอาไปละ Tahm Tahm Kench ข้าเมือบไปเลย เอาจริงไอ้ skill เนี้ยครับมันจะโกงมากๆในที่ผ่านมา ผมว่าเขาน่าจะแบบปรับสมดุลให้แบบมันไม่โกงเวอร์แล้วแหละนะฮะ แต่ถ้ากูชนะรอบนี้ได้แบบ top สี่อะไรเงี้ย แต่ ไม่หรอกมันต้องแบบประมาณที่สองที่หนึ่ง เพราะว่าหลายๆคนเขาก็เล่นชิวๆกัน แต่กูแต่กูก็ชิวเหมือนกัน กูจะแดกแบบชิวๆ โอเค กาลิโอผมสองแล้ว กาลิโอสองไซรัสสอง ขอนับเรื่อยๆครับ Tahm Kench ผมมีสี่ตัว Tahm Kench สี่ตัว Tahm Kench เจ็ดตัว Tahm Kench แปดตัวเก้าตัว Tahm Kench สิบสองตัว ว้าว Tahm Kench ฮะ อันนี้คนใหม่หรือคนเดิมวะ อันนี้สิบห้าตัว โอ้ยเหลือ Tahm Kench ได้ shop สองตัว เดี๋ยวผมรอคนตายเดี๋ยวผมค่อยสุ่มแล้วกัน มึงจะมา กูเล่นมาประมาณเกือบสิบรอบแล้วครับสิบรอบขึ้นไปแล้ว ไม่ใช่สิบรอบ รอบนี้เป็นรอบเดียวที่ผมเห็นคนเล่น Tahm Kench ที่สุดละจริงๆ รอบที่ผมรอบที่ผมจะเล่น Tahm Kench reroll ให้คุณดูนี่แหละฮะ เราก็เมือบไปเลย คือถ้าโดนตัดฮิวอ่ะมันจะรู้สึกว่าฮิวน้อยมากเว้ย แต่นี่เราขนาดบัตรเติร์ทองนะ ถ้าปกติถ้าเลือกได้จริงๆผมว่าอยากได้มาวาบอกทองมากกว่า เพราะว่าเลือดเยอะมันก็ยืนได้นานนะฮะ แล้วดูลิเลียดิลิเลียลิเลียก็มี damage อ่ะ เพราะว่าคอมดู comp เราโคตรถ่วงเวลาเลยอ่ะ แล้วตัวละครเรามันแทนทั้งทีมอะคุณ Tahm Kench เขมือบ Tahm Kench เขมือบ ดู damage Tahm Kench เล่นๆนะฮะ ดู damage แบบ Tahm Kench เล่นๆ อ้าว อ๋ออ๋ออ๋ออาจจะแบบต้องรอ Tahm Kench แบบ you know สามดาวก่อนนะนะ อันนี้อันนี้เป็น comp ลิเลียนะครับ Tahm Kench เอ่อผมก็ลงแล้วว่าเนี่ยครับ ถ้าเจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจอครับผม Tahm Kench มันมันจะไม่หมดร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีลิเลียเนาะรีเวนรอสามผมทำสี่บาทสามดาวไปด้วยครับ เป็นตัวนี้ ผมไม่รู้ ผมน่าจะไม่ ผมน่าจะไม่ได้ลงเพราะผมไม่ได้อัด แล้วมันจะลงได้ไงวะ ผมทำเคนสามดาวด้วย เคนครับ เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าแม่ง ใช้ยากสุดละ ผมได้เคนสี่บาทสามดาวเว้ย แล้วกูแพ้เลย แล้วมันจะความรู้สึกไหม อาจแต่อย่างอย่างที่บอกนะครับ ในเซิร์ฟอัลฟาเนี่ยหนักกว่าเดิมโดยที่มันอาจจะเปลี่ยนทุกวันมากๆ ถ้าเป็นเซิร์ฟแบบใน พี บี อี ที่เป็น beta อะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะแบบมีเปลี่ยนแบบปรับ nerf บ้าง สองสาม วันอะไรเงี้ยฮะ ก็คืออาจจะมีอะไรโกงสุดๆ แล้วอาจจะอากากลง หรืออาจจะอะไรที่แบบโคตรกากอาจจะเก่งขึ้นในวันต่อมาก็เป็นได้นะครับ เหมือนกับ TFT Set สิบ มันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน เราจะสามารถแดกลีซินเขาได้ป่ะเนี่ย ผมเลือดน้อยแล้วด้วยโอ้แดกไม่ได้ Tahm Kench ต้องสามอะดูสเกลระหว่าง Tahm Kench ดู scale damage ระหว่าง Tahm Kench สองดาวกับ Tahm Kench สองดาวดิ Tahm Kench สามดาวสามดาวนี่คือแบบกระโดดเป็นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะ damage อะ มีคนตายไปแล้วนะครับ ขอแช่งให้เป็นคนที่ใช้ Tahm Kench เนาะ โอเค มันใช้ Tahm Kench แต่มันใช้ตัวเดียว ที่หนึ่งเล่น Tahm โอเคที่หนึ่งไม่ได้เล่น Tahm Kench ที่ที่ที่สี่เล่น ผมต้องรอที่คนสี่แปดเก้าผมต้องรอหมายเลขสี่แปดเก้าตาย หมายเลขสี่แปดเก้าตายเมื่อไหร่ Tahm Kench จะกลับสู่ผม แล้วทำไมเราไม่เอาลิเลียว รอคนนี้ตายเนาะคนนี้มี Tahm Kench สามตัวเนาะอันนี้สี่ไม่ไม่ไม่นับเบนนะครับก็มีสี่ตัวเนาะอันนี้ Tahm Kench แค่โอเคได้อยู่ มีคนใช้ Tahm Kench สามดาวเอ้ยสองดาวคนเดียวผมอนุญาต อนุญาตนี่ดูดิออนออนที่ดูแบบจะเป็นตัวละครที่แบบมันเคยเป็นอ่ามันเคยเป็น อ่า bruiser ครับแม่งก็ไม่เป็นในเซตนี้ และคือแบบมันโคตรไม่ชินเอา Tahm Kench มาแล้วขาดอีกสามตัวเนาะผมมีหกตัวใช่ไหมคนนี้ไม่มีอ่ะเอาคนนี้ไม่มีเหมือนกันหกตัวเก้าตัวใช่ไหมเก้าตัวเก้าตัวสิบสองตัวเหลือ Tahm Kench อีกก็เยอะนะครับเหลือตั้งห้าตัว ต้องได้ต้องได้ผมว่า Tahm Kench ไว้ด้านหลังดีกว่า <laughs> มันไม่มันไม่น่าแบบเวอร์เท่ากับนูนูดากอนแมนเซอร์นะครับเพราะนางมันมีแบบมันมีตราเผ่าที่มันทำให้มันเวอร์ด้วย ถ้าเป็นสมัยนูนูครับที่มันเขมือบนี่เหมือนกันอะนูนูมันจะมีเลือดแล้วก็มีพลังเวทจากตราเผ่าของเผ่าอื่นด้วยฮะที่มันเอาไปใส่ได้เฉย เดี๋ยวรู้ซิว่าครับว่า Tahm Kench มันจะไหวหรือเปล่าแต่ เนื่องจากว่ามันแบบเล่น pure ๆอาจจะไม่เวอร์ขนาดนั้นมั้งแต่ดูดูเลือดมันดิ แต่คือมันเป็น comp ที่ดีอะ Tahm Kench ไม่ได้แบกคนเดียวผมมีลิเลียที่แบกด้านหลังไปด้วยเหมือนกันอะแล้วพอมันลงกับตัวนู้นตัวนี้น่าจะเป็น comp ที่ดีอยู่ปัง แต่รู้สึกกูโดนใบ mana เยอะมากมันใครวะ มันมีสักคนน่ะ คุณอาจจะรู้เพราะว่าแบบผมอาจจะทำคลิปสรุปมาแล้วแต่มันมีมันมันมีใครสักคนเอา mana กูไป โอเค บรรดาผู้ใช้ Tahm Kench ตายหมดแล้วครับ บรรดาผู้ใช้ Tahm Kench ตายห่าหมดแล้ว นั่นหมายความว่า ผมจะสุ่มสัก ไม่ไม่สุ่มไม่สุ่มรอบต่อไปเป็นรอบคลิปเดี๋ยวนะรอบต่อไปกูเจอปูเลยนี่หว่า ชิบหายแล้วกูแพ้ปูแน่เลยไม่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 สุ่ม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 กูจะไม่แพ้ปู ผมจะกินปู และผมจะกินปูเอ้ยเดี๋ยวผมกูลืมลงกูลืมลงกูลืมกูลืมลง mythic มานานมากเลย mythic มาแล้ว mythic ก็จะบวกเลือดเพิ่มแหละครับดูเลือด Tahm Kench เนาะดูเลือด Tahm Kench กูลืมลง mythic มาโคตรนานเลย ชิบหายมันจะล่อปูแล้วอะ <laughs> มันก็แรงอยู่นะ Tahm Kench แต่ผมว่าถ้ามิเลียช่วยถ้าลิเลียช่วยถ้าลิเลียเป็นสองดาวน่าจะสบายมากกว่าอันนี้ comp Heavenly Classic นะครับผมเล่นไปแล้วแหละมันมันมันน่าน่าจะลงไปก่อนละผมจดเพจผมจดจดเพลงผมจดคลิปเป็นหมายเลขนะฮะ เราจะกินเนโกะคือ mana กูหายไปไหนนักหนาน่าจะมีสักเผ่าหนึ่งเอา mana กูไป มันบ่อยมากเลยเนี่ยคือลิเลียต้องช่วยด้วยเพราะว่าอ่าเลือดตัวละครฝั่งตรงข้ามอะครับจะได้จะได้น้อยกว่าคือเราต้องเลือดเยอะกว่าตัวละครเขาอะครับเราจะได้กินเขาไปเลยเนี่ยครับแบบนี้คือผมก็เลือดน้อยแต่เขาเลือดน้อยกว่าโหแล้วเราสู้เขาไม่ได้ มันกูนี่ต้องการตัดฮิวฮามาซิสลุงเออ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 ทำเกมทำเกมสามดาวดิสามดาวดิสามดาวดิแล้วแล้วกูปูมาแล้วเนี่ย เอ้ยขาดหนึ่งตัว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 เร็ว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 เรียบร้อย กูนี่แหละจะกินปูระหว่างนี้เอาเลีย เอากาลิโอสามดาวไปเลยก็ได้นะครับจะได้ซ้ำเติมให้ปูไม่ตายห่าไปเลย
Violence and violence.
เยี่ยมเลย รีเวนสองดาวสามตัวนี่แหละครับมาครับผมเก้าศูนย์หรือเปล่ามันจะเป็นเก้าศูนย์หรือเปล่าเอาจริงอ่ะเวลาสู้ปูมันตายเร็วเฉยๆแต่คุณ damage พอแต่คุณตายเร็วในคอมที่เราอ้าวเรียกกูไปแล้วในคอมที่เราถึกขนาดนี้ครับดูดิ Tahm Kench ผมยังไม่ลดเลย Tahm Kench ผมยังไม่ลดเลยเอาดิเอาดิ เลือดเลือดมึงน้อยกว่ากูเมื่อไหร่มึงตายนะมึงดูเลือดกูหกพันสี่นะเอาดิเอาดิ ดุกกินปูอ่ะดึกกินปูเอาดิเอาดิ เอาดิ เสมอมันนับว่าแพ้ป่าวะเสมอมันนับว่าแพ้ป่าวะไม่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 แพ้ overtime overtime ปับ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  โอ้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  เอ้ย เอ่อจดไว้ถึงบุ๊กในอนาคตนะครับเอ่อบุ๊กในอนาคตจะไม่ลงคลิปนี้นะฮะ เอาเป็นว่าจดไว้เนาะอันนี้เป็นคลิป Tahm Kench เนาะคลิปเอ่อวันที่ยี่สิบเก้า สอง ยี่สิบเก้าเดือนสอง เราจะไม่ลงคลิป Tahm Kench นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นเซิร์ฟ พี บี อี บุ๊กไม่ได้แพ้ปู งานเป็นงานเป็นเจ็ดศูนย์เออ รู้แค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมก็คงลืมมาคลิปนี้ลงนี่แหละต้องจดไว้ ไม่งั้นถ้าผมลืมผมจะลงคลิปนี้แล้วคุณก็จะแบบอ้าวพี่บุ๊กแพ้ปูแล้วนี่หว่า ห้ามลืมนะบุ๊กห้ามลืมห้ามลืมห้ามลืม ย้ำเรื่อยๆบุ๊กคลิปนี้ห้ามลงคลิปนี้ห้ามลงเอาไปเล่นดูเองได้เอาไป footage ได้แต่ห้ามลงคลิปนี้นะเพราะเดี๋ยวผมจะลืม โอเคครับถ้าคุณดูผมอยู่คุณแฮกผมอยู่เพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปนี้นะฮะ แต่เราเล่นแต่ผมว่า Tahm Kench ไม่มีแววชิบหายเลยเฮียคือ ทำไมกูรู้สึกเสียใจในการแพ้ปูมากกว่าแพ้คนอีกวะ
I.
damage damage มันไม่เยอะเลย <laughs> มันเก่งเพราะใครวะเนี่ยมันเก่งเพราะมันแหละ Tahm Kench แบบมัน delete ตัวละครนี่คุณ mythic เราอีกตัวอันนี้มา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  ถ้าเกมไม่จบเกมจะจบครับผมแต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเกมไม่จบภายในประมาณแปด turn ซึ่งโคตรไกลผมจะมีกาลิโอสามดาวเพราะว่าเว่ยครับจะสามารถก๊อปตัวละครได้ เว่ยมันจะก๊อปตัวละครที่วางตัวนี้ครับเป็นเวลาตาม turn ตามราคาของตัวละครที่วางถ้าเป็นกาลิโอผมก็ต้องรอสี่ turn ถ้าเป็นกาลิโอสองตัวผมก็ต้องรอแปด turn นอกจากว่าเอาเว่ยครับจะดาวมากขึ้นก็จะลบหนึ่ง turn ไปนะครับงงไหมครับงงแต่ประเด็นคือเกมมันจะจบแล้วอะครับแบบตอนนี้เลยอะดิ ฝั่งนู้นก็ไม่มีกาลิโอนี่ ไหนดูทำเคสสามดาวดิคำเมือบเอ้าในโกะมันลอยกูลิ้นพันไม่ถึง อ่ะหลบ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 ให้หลบให้ไอ้เหี้ย Tahm Kench ผมเลือกโคตรเยอะ mana กูหายไปไหนนักหนากูอยากรู้มากเลยอะ ทำมือแบบเอาดิเอาดิเอาดิ mana กูหายไปไหนนักหนามันคือตัวอะไรอะกูไม่ไหวแล้วโซลกะใช่ไหม คือผมในตอนนี้ผมยังไม่ได้อ่านคลิปตัวละครตัว mana กูหายไปไหน mana คูณหนึ่งร้อยอยู่แล้วมึงใบ้ mana อย่างนี้ mana กูเท่าไหร่ร้อยสามสิบหรอ